ไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต 5 สัญญาณเตือนของโรคเส้นเลือดสมองตีบมีอะไรบ้าง เราต้องรู้ไว้และระมัดระวังคำถามที่หลายคนบอกโหพี่ปลาตอนนี้เจอคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเยอะมากเลย อยากจะรู้แล้วก็ป้องกันตัวเองคำตอบทั้งหมดจะอยู่ในคลิปนี้แล้ว หลังจากฟังคลิปนี้จบนำความรู้นี้ไปใช้แล้วก็ป้องกันดูแลตัวเอง อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาซึ่งเป็นเพจสุขภาพ แล้วเรามาฟังกันเลย โอ้โห ไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตต้องทำอย่างไรบ้าง แน่นอนเส้นเลือดในสมองตีบเป็นความผิดปกติของหลอดเลือดสมองอย่างหนึ่ง พี่ปลาบอกเลยว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง สิ่งที่ทำให้เกิดเส้นเลือดหรือหลอดเลือดตีบ คือการที่มีลิ่มเลือดเข้าไปอุดตันในเส้นเลือด ระหว่างที่เลือดกำลังไหลไปตามกระแสเลือดเข้าสู่สมอง หรืออาจจะมีลิ่มเลือดก่อตัวขึ้นในหลอดเลือดสมองและขยายใหญ่ขึ้น จนอุดตันเส้นเลือดในสมอง หรือทำให้เส้นเลือดในสมองตีบจนเลือดไหลเวียนได้ไม่สะดวก นอกจากนี้ ยังอาจเกิดจากการสะสมของไขมันในเส้นเลือดทำให้หลอดเลือดหรือเส้นเลือดตีบแคบลง มีความยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพในการลำเลียงเลือดลดลง เหมือนท่อน้ำที่ตันจากเศษอาหารอุ้ยแล้วปัจจัยเสี่ยงมันมีอะไรบ้าง มีคำตอบ มาเรามาฟังกันเลยเพื่อที่จะนำความรู้นี้ไปใช้ ปัจจัยเสี่ยงของเส้นเลือดในสมองตีบ อายุที่มากขึ้นทำให้หลอดเลือดสมองเสื่อมสภาพลงไปด้วย ผิวชั้นในของผนังหลอดเลือดด้านในอาจจะหนาหรือแข็งขึ้น จากการที่มีไขมันหรือหินปูนมาเกาะทำให้รูในเส้นเลือดแคบลง เลือดก็ไหลเวียนได้น้อยลง เพศชาย โอ้มีผล มีความเสี่ยงต่อโรคเส้นเลือดสมองตีบ รวมไปถึงโรคในตระกูลหลอดเลือดสมองมากกว่าผู้หญิง ข้อที่ 3 อยู่ในภาวะการแข็งโตของเลือดเร็วกว่าปกติทำให้มีความเสี่ยงของการที่มีเม็ดเลือดจับตัวกัน หรือเกิดลิ่มเลือดได้ง่ายกว่าคนทั่วไป ข้อ 4 ความดันโลหิตสูง พี่ปาบอกเลยว่ามันเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของผู้ป่วยเส้นเลือดในสมองตีบ ข้อที่ 5 เบาหวาน เป็นสาเหตุที่ทำให้หลอดเลือดแข็งทั่วร่างกาย หากเกิดอาการหลอดเลือดแข็งที่สมอง ก็จะมีภาวะเสี่ยงที่จะเกิดโรคเส้นเลือดสมองอุดตัน และโรคหลอดเลือดสมองอื่นๆ มากกว่าคนอื่นทั่วไป 2-3 เท่า ข้อที่ 6 ไขมันในเลือดสูง เป็นปัจจัยที่สำคัญของโรคเส้นเลือดในสมองตีบ เพราะอยู่ในภาวะไขมันสะสมอยู่ในผนังหลอดเลือดมากเกินไป จนทำให้เข้าไปกีดขวางการลำเลียงเลือดเข้าสู่สมอง ข้อที่ 7 โรคหัวใจ โรคลิ้นหัวใจผิดปกติ หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะ อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดลิ่มเลือด และอาจเข้าไปอุดตันที่เส้นเลือดในสมอง จนทำให้สมองขาดเลือด ข้อที่ 8 การสูบบุหรี่ โอ้โห การสูบบุหรี่นี่ถือว่าอันตรายมาก เพราะว่าบุหรี่จะมีสารนิโคตินอยู่ พี่ปลาย้ำเลย สูบบุหรี่ นิโคตินและคาร์บอนมอนอกไซด์ทำให้ปริมาณออกซิเจนลดลง เป็นตัวทำลายผนังหลอดเลือด ทำให้ผนังหลอดเลือดแข็งตัว เพียงแค่เราสูบบุหรี่ทำให้มีความเสี่ยงในการเป็นโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดสมองมากถึง 5% 9. ยาคุมกำเนิด ยาคุมกำเนิดมีผลเรามาฟังกันเลย ยาคุมกำเนิด ผู้หญิงที่ใช้ยาคุมกำเนิด พี่ปลาบอกเลยว่า ยาคุมกำเนิดที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงเป็นเวลาติดต่อกัน อาจมีความเสี่ยงในการเป็นโรคหลอดเลือดสมองมากกว่าผู้หญิงที่ไม่ได้ใช้ยาคุมกำเนิด ข้อที่ 10 โรคซิฟิลิส เป็นสาเหตุของอาการหลอดเลือดอักเสบและหลอดเลือดแข็งตัว คราวนี้เรามาดูเลยโอ้โหสัญญาณอันตราย สัญญาณอันตรายที่เราบอกว่าถ้าใครเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบ อาจจะเกิดอาการอัมพฤกษ์อัมพาตได้ สัญญาณอันตรายนั้นมีอะไร เรามาฟังกันเลย แน่นอน สัญญาณอันตรายของโรคหลอดเลือดสมองตีบก็คือข้อที่ 1 พูดไม่ชัดปากเบี้ยว ขยับปากได้ไม่ปกติ น้ำลายไหลกลืนลำบาก 2. มีอาการชา โอ้โห หลายคนที่บ่นว่าทำไมมีอาการชาต่างๆ ต้องระมัดระวัง มีอาการชาหรืออ่อนแรงที่ใบหน้า และหรือบริเวณแขนขาครึ่งซีกของร่างกาย ข้อที่ 3 ตาพร่ามัว มองเห็นภาพซ้อนหรือเห็นเพียงครึ่งซีกหรืออาจจะตาบอดข้างเดียวฉับพลัน ข้อที่ 4 บางคนที่ปวดศีรษะเวียนศีรษะมากจนบางคนก็บอกปวดมากเลยจนทนไม่ไหว อันนี้ต้องระวัง ข้อที่ 5 เดินเซทรงตัวลำบาก อาการเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวแล้วหายไป อาจจะเกิดขึ้นหลายๆ ครั้งเป็นๆหายๆ หรืออาจจะมีอาการตอนที่หลอดเลือดอุดตัน จนมีเลือดไปหล่อเลี้ยงสมองไม่เพียงพอกระทันหัน จนทำให้สมองขาดเลือดถาวร ดังนั้นหากมีสัญญาณตามอาการดังกล่าวแม้เพียงครั้งเดียวก็ควรพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดทันที เพราะหากไม่ถึงชีวิตก็อาจจะมีความเสี่ยงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้โหตรงนี้เราต้องระวังมากๆเลย มีหลายคนถามพี่ปลามาว่า เอ้าแล้วถ้าเป็นหลอดเลือดสมองตีบจะรักษาอย่างไร วันนี้มีคำตอบ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลย แต่ดีที่สุดเราป้องกันตัวเอง อย่าให้มีอาการเรียกว่าอัมพฤกษ์อัมพาตเลย เพราะเราต้องใช้เวลาและใช้เงินทองและที่สำคัญ สุขภาพจิต เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังกัน แล้วถ้าเกิดอาการขึ้นจะรักษาอย่างไรคำตอบอยู่ในคลิปนี้ตามพี่ปลามาเลย แน่นอนเลย การรักษาโรคเส้นเลือดในสมองตีบ แพทย์อาจทำการสั่งยาสลายลิ่มเลือดให้ทาน เพื่อช่วยให้เลือดไหลเวียนได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น วิธีนี้จะได้ผลดีกับผู้ป่วยที่มีอาการแล้วรีบมาพบแพทย์ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ไม่เกิน 4.5 ชั่วโมง แต่หากถึงขั้นเส้นเลือดในสมองปริหรือแตกจนเลือดออกแพทย์อาจพิจารณาการผ่าตัด เพื่อป้องกันความเสียหายต่อสมองที่อาจเกิดขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของความดันโลหิต คราวนี้วิธีการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองตีบทำอย่างไร ฟังพี่ปลาเลย 1. ตรวจสุขภาพประจำปี แน่นอนการตรวจสุขภาพประจำปี เป็นสิ่งที่สำคัญพี่ปลาบอกเลยว่าใช้ค้นหาปัจจัยเสี่ยงก่อนเกิดอาการ 2. ควบคุมระดับความดันโลหิต ปริมาณไขมันและน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติตลอดเวลา 3. ควบคุมอาหารโดยลดอาหารเค็มหวานมัน เพราะอาหารเหล่านี้เรียกว่าเกิดอันตรายและที่สำคัญมากๆ ถ้าเราทานอาหารเค็มหวานมันมากเกินไป เราอาจจะเกิดภาวะที่เป็นโรคเบาหวาน ซึ่งโรคเบาหวานก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคอื่นๆได้เป็นอย่างมาก ข้อ 4 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อย 3-4 วันต่อสัปดาห์และอย่างน้อย 30 นาทีต่อครั้ง 5. งดการสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ 6. ที่สำคัญเลยว่าถ้าเรามีอาการต่างๆดังกล่าวมาข้างต้นแล้ว เราต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนอย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะการที่เราไม่ไปพบแพทย์แล้วรอให้มีอาการมากขึ้น มันจะเกิดอันตรายถึงชีวิตของเราได้ อันนี้มีตัวอย่างมาแล้วว่า หลายคนถ้าตื่นขึ้นมาปากเบี้ยว หรือพูดไม่ชัดหรือทรงตัวไม่ได้เซต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วน เพราะว่าถ้าเราไปในช่วงเวลาที่ยังรักษาได้แพทย์จะรีบรักษาให้แล้วเราจะไม่เกิดอาการที่เรียกว่ารุนแรงมากขึ้น แต่ถ้าเราไปช้าการรักษาเนี่ยจะได้ผลดีหรือไม่ดีอยู่ที่ว่าเราไปพบแพทย์เร็วหรือช้า อันนี้เป็นจุดที่สำคัญที่พี่ปลาอยากเน้น เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการผิดปกติรีบไปพบแพทย์โดยทันทีไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ถึงตอนนี้ใครมีปัญหาหรือข้อสงสัยใดๆ เขียนข้อคำถามไว้ได้ที่พี่ปลาจะตอบให้ มาดูแลสุขภาพกันแล้วอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber แล้วเรามาดูแลสุขภาพกันเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ